รับนโยบายนำไปขับเคลื่อน นะครับ ก็อยากจะให้ท่านนั้นได้ ตั้งใจในเอกสารที่ท่านได้รับนะครับ ก็คือเอกสารที่ท่านจะต้องศึกษาและนำไปนะครับดำเนินการต่อที่ตำบล โดยเฉพาะกำนันครับที่นายอำเภอบอกว่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นั้นกระผมนะครับนายพุทธกิจช่างเรืองกุลนะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งเสือโทน อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี นะครับแต่วันนี้ประธานในพิธีคือเจ้าคณะภาค 14นะครับดังนั้นเราต้องมาร่วมเป็นเจ้าภาพที่รอถวายการต้อนรับ นะครับที่ท่านนั้นเมตตาต่อ
ต่างคนต่างทำเนี่ย กำนันเข้าไปทีเจ้าอาวาสเข้าไปที กำนันผู้ใหญ่ว่าอย่างต้น ครับตอนนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค 14ได้เดินทางมาถึงยังสถานที่ประชุม และที่ประชุม ในขณะนี้ทั้งฝ่ายฆราวาสซึ่งนำโดยท่านอนุชาหอยสัง นายอำเภอท่ามะกาท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านและข้าราชการส่วนต่างๆของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งมีการประชุมประจำเดือนในวันนี้ ในท่านเห็นก็พร้อมเพรียงกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา ตังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
ธัมมังนะมัสสา มิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สังฆังนะมา มิ
สังฆังนะมามิ
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
5. นางเนตรทิพย์เจริญวัย
กราบเรียนพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิรานุวัตร เจ้าคณะภาค 14 เจ้าวาดวัดไร่ขิงพระอารามหลวง ที่เคารพอย่างสูงเกล้า พระครูวิบูลย์กาญจโนภาสเจ้าคณะอำเภอท่ามะกา ในนามตัวแทนคณะสงฆ์ อำเภอท่ามะกา รู้สึกมีความ ปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พระเดชพระคุณ ได้มาเป็นประธานเปิดการประชุม และให้โอวาทในครั้งนี้
ประสานงานท่านในท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านรพสต วิยาวัจกรวัด ครูบาอาจารย์ทั้งประถมมัธยมที่มาประชุมในวันนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีของอำเภอท่ามะกา ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ในร่มธรรมคำสอนพุทธศาสนา เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คุณธรรมสมบัติปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนทุกท่าน สุดท้ายนั้นขอให้ท่านปลอดภัยไร้โรค มีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสิทธิ์มียศมีศักดิ์ อยู่เย็นเป็นสุขพร้อมลูกพร้อมหลานตลอดกาลนานเทอญ
กับผมขอบคุณความเมตตาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรานุวัตร ดร.เจ้าคณะภาค 14 วัดไร่ขิงพระอำเภออย่างสุขังกัญจนกิจ รองเจ้าคณะอำเภอท่ามะกาวัดตระคำเองได้ขึ้นมอบเครื่องธรรมของที่ระลึกแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรานุวัตร และขอกราบนิมนต์ หลวงพ่อคนนะครับที่เจ้าคณะภาคตั้งใจที่จะมอบให้กับผู้เข้าร่วมการอบรมการประชุมในวันนี้นะครับซึ่งจะมอบให้กับทางเจ้าคณะอำเภอเพื่อที่จะไปแจกให้กับทางผู้บริหารท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในการประชุมในวันนี้ครับ
ใต้ร่มบารมีของเจ้าคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ท่านเป็นเลขานุการของอบต เพราะฉะนั้นความชำนาญการพิเศษท่านมีความรู้ความเข้าใจเรื่องอบตเป็นอย่างมาก อบตนี้
สิวก็ต้องรักษาเพราะเป็นหน้าตาภายนอก แต่ว่าศีลเนี่ยต้องรักษาเพราะว่าเป็นคุณค่าภายใน สีเลนะสุขติงยันติเราจะมีความสุขได้ก็เพราะรักษาศีล
ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์กาญจนบุรีศรีไพบูลย์ที่นะครับได้ร่วมนะครับเซ็น MOU นะครับเบื้องหน้าที่เราเห็นนะครับ วันนี้เราเชิญท่านปลัดผู้โสกับท่านชกานะครับ นะครับท่านนายอนุชาไพศาลในอำเภอท่ามะกาและท่านอนุชัยสงฆ์นางกาญจนบุรี
การประชุมพหุภาคีนะครับร่วมกับ ทางคณะสงฆ์นะครับ ก็จะใช้เวลาที่มีอยู่นะครับ ก็คงไม่เกินเที่ยงนะครับ ให้ ประชุมหัวข้อสำคัญสำคัญนะครับยกย้ายกันไปแล้วนะครับ ก็จะได้รับนโยบายของผู้บังคับบัญชาของแต่ละส่วนราชการเนี่ย มา ประชาสัมพันธ์ให้พวกเรานะครับ ได้รับทราบต่อไป ซึ่งตอนนี้เท่าที่เรารู้ก็คือ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
อาวุโสนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการนะครับ ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรประจำตำบลนะครับผมชื่อนายรวิวัฒน์รัตนราชนะครับผม ย้ายมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ ซึ่งในส่วนของการประสานเรื่องด้านการประมงเนี่ย ผมใส่ไว้ในวาระนะครับอยู่ในส่วนของวาระเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนึงครับ ผมปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอท่ามะกาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่ที่อำเภอด่านมะขามเตี้ยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการติดต่อเนี่ยผมแจ้งกลุ่มไลน์ไว้ ในกลุ่มไลน์ก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องภัยพิบัติเรื่องการขึ้นทะเบียนนะครับ และก็เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่ของท่าน
ครับ ท่านที่สองครับ นางสาวคณิษฐาแก้วคูณนะครับย้ายมาเป็นปลัดอำเภอท่ามะกาครับ
ท้องถิ่นนะคะ ท่าน กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลนะคะแล้วก็ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะดิฉันนางสาวคณิษฐาแก้วภูลค่ะได้รับคำสั่งแต่งตั้งให้มาบรรจุเป็นปลัดอำเภอที่แรกณที่ว่าการอำเภอท่ามะกาค่ะซึ่งดิฉันนะคะดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ได้มาบรรจุที่นี่เป็นที่แรกค่ะเนื่องจากว่าอำเภอท่ามะกาเนี่ยค่ะเป็นอำเภอที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีจำนวนประชากรหนาแน่นค่ะหนึ่งของ ฝ่ายงานปกครองของเราค่ะจึงรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้มีโอกาสมาช่วยเหลือนายอำเภอในการดูแล ชาวบ้านนะคะบำบัด
สมบูรณ์ นะครับสำหรับของกำนันผู้ใหญ่บ้านก็น่าจะเป็นวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ 2566 เวลา 9 นาฬิกา ณ ศาลาประชาคม ครับศาลาประชาคมอำเภอท่ามะกานะครับก็อย่างที่ทาง ท่านเจ้าคณะภาคพูดก็คืออาจจะประมาณ 3 เดือน
ทางอบจ.ก็กำหนดแล้วจะมีการ จัดการเลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 22 ตุลา
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับท่านผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้แทนนะครับ พี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรที่เคารพรักทุกท่านครับ หน่วยงานสัสดีมีเรื่องที่จะนำเรียนในที่ประชุมเพื่อทราบนะครับและฝากประชาสัมพันธ์นะครับจำนวน3เรื่องครับ เรื่องแรกเรื่องประกาศ แบบสด38นะครับให้ ชายไทยที่มีสัญชาติไทยเกิดปีพุทธศักราช 2549 ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี ให้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกิน
นะ ก็ขอฝากว่าเมื่อท่าน เดินสำรวจ ผู้ใช้แอปไทย ID แล้วก็สำรวจข้อมูลจปสใช่ไหมครับก็ฝากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
ผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะคะดิฉันนางนิพาตาพินนะคะผู้จัดการธกส.สาขาท่าเรือพระแท่นนะคะวันนี้ขออนุญาตแทรกวาระด่วนของธกส.นิดนึงนะคะ คณะรัฐมนตรีนะคะให้ธกส.ดำเนินการมาตรการลด พักหนี้ลูกค้ารายย่อยตามนโยบายรัฐบาลนะคะ
ครับเรียนท่านผู้ชาไพศาลนายอำเภอท่ามะกา ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านสารวัตรผู้ช่วยแพทย์นะครับ วันนี้ผมก็จะขอประชาสัมพันธ์หนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเท่าที่ได้ฟังมาเนี่ยทางท่านนายอำเภอก็ได้เหมือน ขอเชิญชวนนะครับฝ่ายปกครองของเราทุกท่านเลยนะครับลงทะเบียนแอป ID นะครับ เพื่ออยากจะฝากกำนันทุกตำบลนะครับฝากกำนันทุกตำบล ให้ท่านสำรวจสมาชิกของท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ช่วยสารวัตร แพทย์ในตำบลของท่านนะครับให้ท่านได้ลงทะเบียนกันให้พร้อมทุกท่านนะครับแล้วก็ให้ กำนันแต่ละตำบลนะส่งเข้ามาในรายกลุ่มของกำนันทั้ง17 16ท่านนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่า ในตำบลของท่านมีท่านใดบ้างที่ยังไม่ลงแอป ID นะครับผมก็ขอฝากไว้เพื่อที่จะให้อำเภอท่ามะกาของเราเนี่ยขยับจากอันดับ 13 อย่างน้อยขึ้นเลขเดียวก็ยังดีนะครับ ขอบคุณครับ